สวัสดีครับ ผมนายสุรศักดิ์สมนวลนะครับ ชื่อเล่นชื่อว่าบอลวงการรถแข่งจะเรียกว่าบอลหาดใหญ่ฉายาก็คือจะเป็นบอลเด็กใต้สายเลี้ยวครับ
I'ma get it how I wanna get it, you don't get it. I can do anything, I don't got a limit. I'ma make my mind up, I'm committed. It might take some time, might take a minute. I won't give up, I don't give in this shit. I do what I want when I wanna do it. Call it a power or call it a gift. I call it persistence, I drive some wit.
ผมเริ่มแรกการเข้าวงการมันเนี่ยจะเป็นการแข่ง gymkhana เนี่ยก็คือจะเป็นการใช้ทักษะในการขับขี่ตามรูปแบบของรายการนั้นๆที่จัดตั้งขึ้นมาเพื่อที่จะแข่งขันกันในรูปแบบการใช้เวลาในการเป็นตัวตัดสินนะครับ ผมได้รู้จัก Runstop มาตั้งแต่เริ่มแรกเข้าวงการก็คือเพื่อนๆพี่ๆแนะนำให้ใช้ แล้วก็ไม่ว่าจะเป็นรถบ้านรถใช้งานท้องตลาดทั่วไปเนี่ยที่บ้านก็ใช้เป็นเบรก Runstop เหมือนกันครับผม
Figure out what I want in this life that, and I don't regret it. Failed a lot, but I learned my lessons. Got new moves, new
ปีนี้ผมบอลหาดใหญ่ได้ทำการลงแข่งขัน 2 รายการนะครับผม รายการที่ 1 ก็จะเป็นรายการ Super Turbo นะครับ Super Turbo เนี่ยจะมี 3 อีเวนต์ 3 อีเวนต์เนี่ยจะวิ่งที่สนามบุรีรัมย์ทั้งหมดเลยนะครับ อีเวนต์ละ 2 race รวมๆแล้วก็คือจะเป็น 3 อีเวนต์ 6 race ครับผม แล้วก็รายการที่ 2 รายการที่2เนี่ยจะเป็นรายการ PT Magneton นะครับ PT Magneton เนี่ยจะเป็น3 อีเวนต์เหมือนกัน ก็คือ 2 อีเวนต์แรกเนี่ยจะวิ่งที่สนามบุรีรัมย์นะครับ แล้วก็อีเวนต์สุดท้ายเนี่ยจะไปเป็นสนาม Street Circuit ที่สงขลากลางปีเป็นสนามเฉพาะกิจบ้านเกิดผมเองครับผม รถแข่งที่ผมใช้ในการแข่งขันก็จะเป็น Honda Civic 3 ประตูนะครับ เป็นรุ่นยอดนิยมในการนำมาแข่งของรถยนต์ทางเรียบอยู่แล้ว สเปคของรถเนี่ยของผมเนี่ยจะเป็นเครื่องยนต์ single cam นะครับ ก็คือ cam เดี่ยว ก็คือเป็นรถที่หารุ่นลงแข่งได้ง่ายที่สุด รถแข่งของผมเนี่ยตั้งแต่เข้าวงการมาประมาณสัก 10 ปี 15 ปีเนี่ยตั้งแต่ผมเล่น gymkhana มาเลยนะครับ ผมจะใช้จานเบรก Runstop ตั้งแต่รู้จักที่พี่ๆแนะนำมาจะใช้เบรก Runstop มาตลอดเลยครับ ติดตามชมติดตามเชียร์ผมได้ในทางเพจบอลหาดใหญ่นะครับ แล้วก็ในทางแฟนเพจของรถแข่งโดยตรงก็คือ Blue Za นะครับ ภาษาอังกฤษ BLUE ซ่าครับผมฝากติดตามด้วยนะครับ
Through the lonely nights, worth it on the other side. If you try to make it fast, it won't last. Take a stab, make it past, face the fact, bust your lag, don't give up, don't look back. You got this, no stopping, no quitting, no stalling, no options. You're on it, follow your dreams and find your calling.
We ain't got no time to be complacent. You only got one life to go make a statement. Everything you want, it'll all be waiting. So put your mind to it and you can become great, man. So don't quit, don't stop, push through it. You got dreams, one life, go do it. Make moves and prove.